สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาเรียนกันเกี่ยวกับสัญลักษณ์ n factorial นักเรียนม.ต้น นักเรียนม.ปลายเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับว่า n factorial ก็หมายถึงหนึ่งคูณสองคูณสามคูณกันถึง n หรือบางทีก็กำหนดเป็น n factorial หมายถึงเนี่ย n คูณกับ n ลบหนึ่ง factorial หนึ่ง factorial หนึ่ง สอง factorial หนึ่งคูณสองก็เป็นสอง สาม factorial ก็หนึ่งคูณสองคูณสามเป็นหก อันนี้เรียนกันมาตั้งแต่ม.ต้นม.ปลาย ในระดับสูงขึ้นระดับอุดมศึกษาเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยในวิชาแคลคูลัสหนึ่ง สอง สามอะไรพวกนี้เนี่ยศูนย์ factorial มีค่าเท่าไหร่ อันนี้นักเรียนม.ต้นม.ปลายก็ตอบได้ แต่ตัวนี้เนี่ยเริ่มสูงขึ้นละเลขเศษส่วนนะสัญลักษณ์หนึ่งส่วนสอง factorial มีค่าเท่าไหร่ หรือเลขลบลบสามส่วนสอง factorial วันในระดับอุดมศึกษาเราก็จะเรียนเพิ่มเติมกันนักเรียนม.ต้นม.ปลายเนี่ยสัญลักษณ์ n factorial เข้ามาเมื่อไหร่นะก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งว่านะมีเข้ามาในตำราเรียนแล้วนะ อันนี้เท่าที่คนให้เห็นก็หลักสูตรเนี่ยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปรับปรุง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในหนังสือเล่มนี้ก็เริ่มมีบทนิยาม factorial เข้ามาแล้ว บทนิยามนะเมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวก factorial n หมายถึงผลคูณของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่ หนึ่ง ถึง n เพราะการเขียนนะ n factorial ก็อาจจะเขียนด้วย หนึ่ง สอง สาม คูณกันถึง n เนี่ยหรือเขียนเป็นสัญลักษณ์ อันนี้ก็เรียนกันนะอันในหนังสือนี้มาจากหนังสือม.ปลายนะนักเรียนม.ต้นก็อาจจะเรียนแล้วในปัจจุบัน หก factorial หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จะเขียนเป็นมากไปน้อยน้อยไปมากคูณกันก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ สาม factorial หก หนึ่ง factorial ก็ หนึ่ง n บวกหนึ่ง factorial เนี่ยก็ n บวกหนึ่ง n ลดลงไปถึงเลขหนึ่ง อันนี้ก็ภาษาตำรามีบทนิยาม มีตัวอย่างแล้วก็มีหมายเหตุ n factorial factorial n เนี่ยเรียกชื่อได้ตำราบางเล่มอาจจะใช้สัญลักษณ์เนี่ยเส้นมุมฉากก็มีตัว n ประโยชน์ใช้งานนะก็นับจำนวนวิธีนะในคลิปนี้ก็ยังไม่ไปประยุกต์ถึงขั้นนะนับจำนวนวิธีนะแนะนำเรื่องสัญลักษณ์ n factorial บทนิยามของ n factorial กล่าวถึงเฉพาะ n ที่เป็นจำนวนเต็มบวกศูนย์ factorial นะกำหนดไว้เท่าไหร่กำหนดให้เป็นหนึ่งอันนี้กำหนดให้สอดคล้องกับสภาพจริง ตัวอย่างเช่นนะอันนี้ก็แนะนำวิธีพิสูจน์แบบหนึ่ง n factorial นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึง n คูณกัน หรือเขียนในรูปแบบ n คูณกับ n ลบหนึ่ง factorial เพราะฉะนั้นถ้าเรามองหนึ่ง factorial แบบแยกส่วนก็เป็นหนึ่งคูณกับหนึ่งลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นศูนย์ factorial ก็ควรจะมีค่าเป็นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะว่าทำไมเขาจึงนิ นิยามว่าศูนย์ factorial มีค่าเป็น หนึ่ง ก็แปลว่านักเรียนม.ต้นม.ปลายนะถ้า n เป็นจำนวนเต็มบวก n factorial คืออะไรกำหนดชัดเจนแล้วนะ เพิ่มเติมถัดมาถัดไปก็คือศูนย์ factorial กำหนดเป็น หนึ่ง เลขลบ factorial ล่ะหนึ่งส่วนสอง factorial กำหนดยังไง ตัวอย่างคำถามระดับนักเรียนม.ต้น นักเรียนม.ปลายเกี่ยวกับ n factorial เนี่ยคำนวณอย่างง่ายห้า factorial คืออะไร หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบ factorial คืออะไรก็คิดเลขนานหน่อย สิบ factorial มีตัวประกอบจำนวนเฉพาะกี่ตัว สิบ factorial ลงท้ายด้วยศูนย์กี่ตัว อันนี้ก็เป็นคำถามระดับนักเรียนม.ต้นม.ปลายนะ ประยุกต์ในเรื่องของนับจำนวนวิธีก็จะมีคำถามมากกว่านี้ ร้อย factorial เนี่ยเครื่องคิดเลขบางยี่ห้อมันแสดงตัวประกอบไม่ได้ ต้องสั่งให้มันแสดงตัวประกอบออกมา ถ้าเห็นตัวประกอบจำนวนเฉพาะแล้วเนี่ยก็จะพบว่าเลข ห้า มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว ก็แปลว่าร้อย factorial ลงท้ายด้วยศูนย์ ยี่สิบสี่ ตัว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคำถามระดับนักเรียนม.ต้น นักเรียนม.ปลายนะห้า factorial ลงท้ายด้วยศูนย์กี่ตัว หนึ่ง ตัว สิบ factorial ลงท้ายด้วยศูนย์กี่ตัว สอง ตัว ร้อย factorial ลงท้ายด้วยศูนย์กี่ตัว ยี่สิบสี่ ตัว คำถามที่เหมาะกับปีนี้ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า factorial ลงท้ายด้วยศูนย์กี่ตัว สนใจไปดูคลิปหมายเลข หกสิบหก นะสอนจากง่ายไปยากจนกระทั่งได้สูตร Legendre formula อันนี้ก็ n factorial ในความหมายของนักเรียนม.ต้น นักเรียนม.ปลายนะ เลขเศษส่วนล่ะหนึ่งส่วนสอง factorial มีค่าเท่าไหร่ ลบสามส่วนสอง factorial มีค่าเท่าไหร่ อ่ะ มาดูต่อไป ในระดับมหาวิทยาลัยนะกำหนดค่า x factorial อย่างไรจึงจะดีหนึ่งส่วนสอง factorial มีค่าหรือไม่มีค่าเท่าไหร่ ลบ หนึ่งจุดห้า factorial มีค่าหรือไม่มีค่าเท่าไหร่ ตอนนี้เรากำลังจะเรียนสูงขึ้นแล้วนะ เมื่อกี้นักเรียนม.ต้น นักเรียนม.ปลาย ตอนนี้ก็ระดับอุดมศึกษาระดับมหาวิทยาลัยละ บทนิยาม gamma function นะ gamma x เท่ากับอินทิเกรตจากศูนย์ถึง infinite t กำลัง x ลบหนึ่งคูณกับ e กำลังลบ t dt อันนี้เป็นวิชาแคลคูลัสแล้วนะ สาขาวิทยาศาสตร์ สาขาวิศวะจะเจอกับตัว gamma function ทฤษฎีบทอันที่หนึ่งแกมมาหนึ่งมีค่าเท่าไหร่ แกมมาหนึ่งก็อินทิเกรตศูนย์ถึง infinite แทน x ด้วยหนึ่ง t กำลังศูนย์ก็เหลือหนึ่งเนี่ยอินทิเกรต e กำลังลบ t dt ตอนนี้ก็เป็นเนี่ยอินทิกรัลไม่ตรงแบบงั้นการคำนวณค่าก็เนี่ยอินทิเกรตก่อนและแทนค่าแล้วก็มาดูลิมิตเมื่อ b เข้าใกล้ infinite เนื้อหานี้เรียนกันในวิชาแคลคูลัสหนึ่งอินทิเกรต e กำลังลบ t dt ก็ได้เป็นลบ e กำลังลบ t เนี่ยแล้วก็แทนค่า t เท่ากับศูนย์แทนค่า t เท่ากับ b b เข้าใกล้ infinite ลิมิตตัวนี้ e กำลังลบ b เมื่อ b เข้าใกล้ infinite ศูนย์ไป e กำลังศูนย์ก็หนึ่งเนี่ยลบเจอลบหายกันเหลือหนึ่งก็แปลว่าแกมมาหนึ่งมีค่าเป็นหนึ่งเน้นอีกทีนะขณะนี้เนี่ยเป็นเนื้อหา วิชาแคลคูลัสในระดับมหาวิทยาลัยละนักเรียนม.ต้น นักเรียนม.ปลายเนี่ยเมื่อกี้ n factorial คืออะไรเนี่ยศูนย์ factorial คือหนึ่งเดี๋ยวเราจะเชื่อมโยงเนื้อหาเข้าหากัน ทฤษฎีบทที่สองแกมมา x บวกหนึ่งเท่ากับ x คูณแกมมา x แกมมา x บวกหนึ่งโดยบทนิยามก็ t ยกกำลัง x บวกหนึ่งลบหนึ่ง e กำลังลบ t dt อินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึง infinite t กำลัง x บวกหนึ่งลบหนึ่งก็เหลือ t กำลัง x การอินทิเกรตตัวนี้ก็ต้องใช้ความรู้อินทิเกรตทีละส่วนนะแล้วก็รูปแบบไม่กำหนดนะเพราะว่าลิมิตตัวนี้เป็นอนันต์อินทิเกรต t กำลัง x e กำลังลบ t dt นะมองแบบแยกส่วนก็ u คูณ v ลบอินทิเกรต v du เลือก u เป็น t กำลัง x นะอนุพันธ์ของ t กำลัง x ก็เป็น x t กำลัง x ลบหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้น du ก็กลายเป็น x คูณกับ t ยกกำลัง x ลบหนึ่ง dt เลือก dv เป็นส่วนที่เหลือ e กำลังลบ t dt อินทิเกรตตัวนี้ก็ได้เป็นลบ e กำลังลบ t แทนค่าและ u v ลบอินทิเกรต v du อันนี้ก็รวมพจน์แล้วนะดึงตัว x ออกมาหน้าอินทิกรัลลบตัวนี้กับลบตัวนี้กลายเป็นบวกอินทิเกรตตัวนี้เนี่ยมันก็ตรงกับแกมมา x เพราะฉะนั้นอินทิกรัลไม่ตรงแบบนะลิมิตจากศูนย์ infinite นะเราก็มองว่าพจน์นี้ t เข้าใกล้ศูนย์แทน x ด้วยศูนย์ t เข้าใกล้ infinite มองเป็นตัว b ก่อนแล้วก็มองว่าลิมิต b เข้าใกล้ infinite อันนี้ก็เป็นการคำนวณในลักษณะของรูปแบบไม่กำหนดนะในวิชาแคลคูลัสหนึ่งส่วนตัวหลังนะติดสัญลักษณ์ไว้ก่อน x คูณกับแกมมา x เพราะฉะนั้นเราก็พิสูจน์ได้ว่าแกมมา x บวกหนึ่งมีค่าเท่ากับ x คูณแกมมา x งั้นก็ไปดูนะเทคนิค integrate by part เทคนิค integrate by part สังเคราะห์ได้ในคลิปหมายเลข สองร้อยสามนะคลิปหมายเลข แปดสิบแปด ขณะนี้นะเราก็มีแกมมาหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะพิสูจน์แล้วแกมมา n บวกหนึ่งเท่ากับ n บวกแกมมา n นะพิสูจน์แล้วโดยอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ก็จะได้ว่าแกมมา n บวกหนึ่งเท่ากับ n factorial แกมมาสองเป็นหนึ่งแกมมาสามเป็นสองแกมมาสี่เป็นหกแกมมาห้าคือสี่ factorial สี่ factorial ก็ยี่สิบสี่แกมมาหก ห้า factorial หนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้ก็เป็นเนี่ยฟังก์ชันที่มีลักษณะเหมือนกับ n factorial ของนักเรียนม.ต้นของนักเรียนม.ปลายแต่ในระดับอุดมศึกษานะ gamma function มาจากการอินทิเกรตพอเรามี gamma function เนี่ยมีลักษณะมีคุณสมบัติคล้ายๆกับ n factorial เราก็สามารถขยายความหมายไปถึงหนึ่งส่วนสอง factorial ลบสามส่วนสอง factorial ได้ทฤษฎีบทที่สามแกมมาหนึ่งส่วนสองมีค่าเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะพิสูจน์กันว่ามีค่าเท่ากับ square root pi แกมมาหนึ่งส่วนสองโดยบทนิยามนะแทน x ด้วยหนึ่งส่วนสองก็กลายเป็น t ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองย้ายมาด้านล่างเป็นหารด้วย square root t โดยการเปลี่ยนตัวแปรนะแทนค่า t ด้วย z กำลังสองส่วนสองนะอันนี้แทนค่าเลยนะแทนค่า t เนี่ยต่อไปก็เป็นการจัดรูปพิชคณิตจัดรูปพิชคณิตเสร็จแล้วรูทสองมาไว้ข้างหน้าข้างในนี้เนี่ยนะโครงสร้างนั้นมองดูเหมือนยากยากจริงในระดับวิชาแคลคูลัสนะ แต่ง่ายสำหรับนักเรียนม หก นักเรียนม หก นั้นน่ะนะบอกว่าจัดรูปสักนิดนึงนะตัวนี้คือความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน z นะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึง infinite มันก็คือครึ่งซีกตัวนี้ครึ่งซีกตัวนี้นะไม่ต้องเปิดตารางกระดาษหรอกหนึ่งส่วนสองนะครึ่งซีกก็หนึ่งส่วนสองฟังแกมมาหนึ่งส่วนสองก็มีค่าเท่ากับ square root pi มันก็ใช้การจัดรูปพิชคณิตใช้ความรู้เรื่องพื้นที่ใต้โค้งของรูประฆังคว่ำครึ่งซีกหนึ่งส่วนสอง ก็สามารถหาแกมมาหนึ่งส่วนสองมีค่าเป็น square root pi ได้งั้นแกมมาของเลขเศษส่วนนะห้าส่วนสองมีค่าเท่าไหร่ขั้นที่หนึ่งใช้สูตรแกมมา x บวกหนึ่งมอง x เป็นสามส่วนสองแกมมา x บวกหนึ่งเท่ากับ x บวกแกมมา x สามส่วนสองมองเป็นหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งก็แกมมา x บวกหนึ่งใช้สูตรอีกครั้งหนึ่ง x คูณกับแกมมา x แกมมาหนึ่งส่วนสองคือ square root pi คำนวณได้แล้วก็แปลว่าแกมมาของห้าส่วนสองคือสามส่วนสี่คูณพายแกมมาของลบสามส่วนสองแล้วก็จัดรูปกันนะลบสามส่วนสองมองเป็นลบสามส่วนสองบวกหนึ่งหารด้วยลบสามส่วนสองเนี่ยมาจากสูตรนี้นะเรามองเรามีพิสูจน์ไปแล้วเนี่ย x คูณแกมมา x เนี่ยมันคือแกมมา x บวกหนึ่งย้าย x มาหารถัดไปแกมมาลบหนึ่งส่วนสองเราก็มองเป็นลบหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งหารด้วยลบหนึ่งส่วนสองใช้สูตรนี้อีกครั้งหนึ่งแกมมาหนึ่งส่วนสองรู้แล้วนะ square root pi ก็เลยคำนวณได้ว่าแกมมาลบสามส่วนสองมีค่าเท่ากับสี่ส่วนสามคูณ square root pi ในระดับอุดมศึกษานะ gamma function กับผลการแปลงลาปลาสผลการแปลงลาปลาสสนใจก็ไปดูใน playlist หรือไม่ก็ไปดูในหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่สองผลการแปลงลาปลาสของ x กำลัง a นะ a อาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า นะสามส่วนสี่นะถ้าเป็น x กำลังหนึ่งกำลังสองกำลังสามสูตรจะง่ายนะแต่ตอนนี้เป็น x กำลังเป็นเลขเศษส่วนก็ได้นะผลการแปลงลาปลาสมีค่าเท่าไหร่ผลการแปลงของ x กำลัง a นะก็ e กำลังลบ sx x กำลัง a โดยคุณสมบัติก็ดึงตัวร่วมออกมาแล้ว a ส่วน s ข้างในก็ผลการแปลงของ x กำลัง a ลบหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติผลการแปลงลาปลาสอันนี้ก็เป็น e กำลังลบ sx x กำลัง a ลบหนึ่งสูตรนี้นะโดยการเปลี่ยนตัวแปรนะ sx เท่ากับ t dx ก็เป็น dt ส่วน s นะ x ก็เป็น t ลบ s นะเพราะฉะนั้นจัดรูปพีชคณิตนิดนึงนะอินทิกรัลตัวนี้นะอินทิกรัลไม่ตรงแบบก็ออกมาเป็นอินทิเกรต e กำลังลบ t t ส่วน s ยกกำลัง a ลบหนึ่ง dt อินทิเกรตเทียบกับตัวแปร t อันนี้ก็ถือเป็นค่าคงตัวดึงมาข้างหน้าได้ เพื่อให้โครงสร้างข้างในเนี่ยตรงกับแกมมา a เพราะฉะนั้นผลการแปลงของ x กำลัง a นะมีค่าเท่ากับ a ส่วน s ยกกำลัง a บวกหนึ่งคูณกับ gamma a อันนี้ก็เป็นตัวอย่างประยุกต์ใช้งานอันหนึ่งนะนำ gamma function มาช่วยในการหาผลการแปลงลาปลาสของ x กำลัง a ตอนที่ a เป็นเลขเศษส่วนนะอย่างเช่นหนึ่งส่วนสอง สามส่วนสี่อะไรพวกนี้พันเนื้อหาในขั้นสูงขึ้นนะผลการแปลงลาปลาสศึกษาได้ในหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่สองนะสาระน่ารู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะตั้งแต่ม.ต้นม.ปลายจนกระทั่งอุดมศึกษาก็ติดตามในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ